อยู่
ปฏิบัติหน้าที่อยู่
อยู่ข้างใน
กำลังกำลังเอ่ออำนวยความ
กดไฟ
เหรอ
อ่า
แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึก
ก็ อ่ารู้ได้ได้ยินเสียงไฟมันระเบิดตุ้มตุ้มแล้วก็เสามันก็เอ็นเข้ามาหาเรา
เมื่อ แล้วในในป้อมป้อมเป็นไงมั่ง
ป้อมก็พังเลย
เหรอแต่เราไม่ไม่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้บาดเจ็บ
เออ
อืม
ถือว่าถือว่าบารมีหลวงพ่อยังยังยัง อ่าคุ้มครองรักษานะ
อ่าอันนั้นเป็นความเชื่อ
อ๋ออ๋ออ๋อได้โอเคโอเค
อันนั้นเป็นความเชื่อ